เดี๋ยววันนี้ก็มาต่อจากเมื่อวานนะ ช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเราก็ คุยกันเรื่องการ ทิ้งความคิดนะ เพราะเหมือนเป็นการ ถอดรหัสของความตายนะก็คือ เราจะไม่ตายเนี่ยมันจะทำได้ยังไงนะ ดังนั้นลองย้อนไปดูกลับไปดูของเก่าดูนะเมื่อวานเมื่อวันซืนนะ อย่างเมื่อวันอาทิตย์ก็ได้ อธิบายเชื่อมโยง นะ ให้เห็น ถึงความที่ ถ้าวิญญาณไม่มีนามรูปก็ไม่มีถ้านามรูปไม่มีวิญญาณไม่มี พระผู้มีพระภาคก็บอกว่าเอเสวันโตทุกขสะนั่นแหละคือที่สุดของทุกข์ นะ ทุกข์สุดท้ายของความทุกข์คือการแตกสลายการตายนะมรณะ นะ พระองค์บอกชรามรณะ ก็เป็นของไม่เที่ยง เกิดเพราะเหตุปัจจัยดับเพราะเหตุปัจจัย การกล่าวอย่างเนี้ยเป็นสิ่งที่ควรกล่าวนะ อันเนี้ยคือความถูกต้องดังนั้นเท่ากับความตายเนี่ยมันเกิดเพราะเหตุปัจจัย และมันก็จะดับไปเพราะเหตุปัจจัยดับ เท่ากับความตายเนี่ยมันหมดไปได้ดับไปได้ นะ ดังนั้นลองมาดูสองพระสูตรนี้ที่พระศาสดาทรงตรัสไว้ ใน พระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่สิบหก หัวข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เห็นว่าพระศาสดาตรัสว่าถ้าบุคคลเนี่ยย่อม จงใจ ย่อมดำริและครุ่นคิดถึงสิ่งใด นะ นี่ก็แล้วแต่สำนวนของแต่ละสำนักนะบางก็ว่าย่อมคิด ดำริหรือมีจิตฝังลงไปในสิ่งใดนะ และนั่นคือสิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อความตั้งอยู่ แห่งวิญญาณ ดังนั้นเมื่ออารมณ์มีเนี่ย ตัวอารมณ์นั่นแหละเป็นที่ตั้งของวิญญาณตัวอารมณ์คือตัวธาตุ หรือเหมือนฉากที่แสงพุ่งไปกระทบ หรือเปรียบเหมือนผืนนาที่เมล็ดพืชเนี่ยปลิวตกลงไป พระองค์บอกต่อว่า เมื่อ อารมณ์ มีอยู่นะหรือเมื่อมีอารมณ์เป็นปัจจัย ความตั้งมั่นแห่งวิญญาณจึงมีนะ วิญญาณก็มีที่ตั้ง มีการตั้งขึ้นนะ เมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้วเนี่ยนะเมื่อตั้งมั่นแล้ว นะ แล้วก็ เจริญขึ้นแล้ว หรือเจริญงอกงามแล้ว ความบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไป จึงมีนะ นั่นแหละภพใหม่เกิดแล้ว นะเท่ากับว่า เรากำลังคิดเรื่องใดดำริเรื่องใดครุ่นคิดเรื่องใดเนี่ย นั่นแหละภพใหม่เกิดละ อืม ภพใหม่เกิดมีขึ้นเรียบร้อยแล้ว นะ เมื่อความบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปมี นะ ชาติชราและมรณะ ชาติชรามรณะก็มี นั้นเมื่อเมื่อเกิดมี แก่ตายจะมี เมื่อภพมีเกิดจะมี เมล็ดพืชเมื่อมีที่ตั้งมันจะงอกการงอกคือชาติ การมีที่ตั้งของเมล็ดพืชคือภพ ดังนั้นนี่คือเหตุปัจจัยของชราและมรณะ เมื่อมีชรามรณะ โสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะ จึงมีตามมา พระองค์จึงบอกว่าความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้ ถ้าดูในพระสูตรถัดไปพระองค์บอกว่า ภิกขุทั้งหลายเมื่อภิกขุ ไม่จงใจไม่ดำริ ไม่ครุ่นคิด หรือไม่คิดถึงสิ่งใดไม่ดำริถึงสิ่งใดหรือไม่มีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นย่อมไม่เป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่แห่งวิญญาณ ไม่เป็นปัจจัยเพื่อการตั้งอยู่แห่งวิญญาณ เมื่ออารมณ์ไม่มีอยู่ ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมไม่มี เมื่อวิญญาณนั้น ไม่ตั้งขึ้นเฉพาะแล้ว หรือไม่ตั้งมั่นแล้วเนี่ย ไม่เจริญงอกงามแล้วเนี่ยความบังเกิดขึ้น คือภพใหม่ต่อไป ย่อมไม่มีนะ ดังนั้นถ้าต้องการไม่ให้มีภพต่อไปก็คือ อย่าคิด อย่าดำริเรื่องใดหรืออย่ามีจิตฝังลงไปในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่ เราจะเห็นว่าทำไมพระผู้มีพระภาคให้เราละนันทิอยู่ตลอดเวลา นะ นั้นการละนันทิจึงเป็นการทำให้ภพเนี่ยมันดับ ทำให้ชาติดับทำให้ภพดับ นะซึ่งถ้าภพไม่มี ชาติชรามรณะก็ไม่มี นะ พระองค์บอกว่าเมื่อความบังเกิดขึ้นคือภพใหม่ต่อไปไม่มีชาติชราและมรณะโสกปริเทวะ นะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะ นะ ก็ดับสิ้น ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลย่อมมีด้วยประการอย่างนี้ ถ้าเรามาดูที่ ผังจิตมโนวิญญาณนะ การที่เราคิดนึกเรื่องใดเนี่ยนะ คือสภาพของอสังขตาธาตุเนี่ยคือกุมารกุมารี กุมารกุมารี นะ หรือผู้ยึดติดนะสัตตานัง นะ สัตตานัง กำลังมีฉันทะนะกุมารกุมารีมี ฉันทะพอใจ นะ ฉันทะ ราคะ นันทิตัณหา ในเรือนน้อยๆนะอันนี้เป็นเรือนน้อยๆ ดังนั้นเขาก็เข้ามาจับมโน มโนโน้มไป นะ ชนกับอารมณ์ ทำให้วิญญาณตั้งขึ้นเกิดวิญญาณ จากมโนเกิดวิญญาณ วิญญาณเจริญงอกงามไพบูลย์ เป็นจิต จิตจางคลาย ดับ แต่เพราะอวิชชายังมีอยู่ก็เลยเกาะมโนใหม่ นะ มโนก็โน้มไปเหมือนเดิมโน้มไปตามอะไรนะ อกุศลมูล หรือ กุศลมูล อยู่ที่อันไหนมีกำลังมาก อันไหนมีกำลังมากเช่นกุศลมูลมีกำลังมากก็จะยัง จะยังอะไรยัง กุศลธรรม ให้เกิดต่อเนื่อง นะ แต่ถ้าอกุศลมูลมีกำลังมาก ก็จะยัง นะ อกุศลธรรม ให้เกิดต่อเนื่อง นั้นกำลังตรงเนี้ยที่มันนำพาไปเนี่ยเพราะ อนุสัย ที่เราหรือนิสัยนั่นเองนิสัย ที่เราสั่งสมมาตลอด นะ เนี่ย ส่วนถ้ามันโน้มไปกุศลก็คือกำลังของอุปนิสัย ก็เมื่อวานก็บอกให้สังเกตจิตของเราว่าอย่างเวลาเรานั่งเงียบๆเจริญภาวนา จิตวิ่งไปเรื่องอะไรมาก ถ้าวิ่งไปอกุศลและอกุศลเจริญงอกงามต่ออ่ะให้รู้เลยว่า กำลังอกุศลมูลของเราเนี่ยมีกำลังแรง นะ กำลังกุศลธรรมเนี่ยมีกำลังน้อยแต่ถ้ารู้ลมหายใจอยู่ซึ่งมันก็เป็นกุศลอยู่แล้วและหลุดไปคิดเนี่ยแต่ความคิดนั้นก็ยังเป็นกุศลต่อ แล้วก็จิตก็ผูกติดกับอารมณ์อันเป็นกุศลออกไปเรื่อยๆอันเนี้ยก็แสดงว่า กุศลมูลเนี่ยมีกำลังมากกว่า ทำให้กุศลธรรมเกิดต่อเนื่อง นะ เราก็ทิ้งความคิด ดังนั้นความคิดเนี่ยจะเป็นอกุศลหรือกุศลก็ตามเนี่ยก็คือทิ้งหมด แต่อันไหนควรทิ้งอย่างเร่งด่วนและรวดเร็ว ก่อนอันดับแรกก็คือ อกุศล ซึ่งเปรียบเหมือนไฟที่กำลังลุกไหม้โพรงเสื้อผ้าเรา นั้นถ้าไฟลุกไหม้โพรงเสื้อผ้าเราเราต้องรีบดับให้ไวที่สุด นะ อันดับแรกคืออกุศลธรรมที่เกิด ต่อเนื่อง อันเป็นเหตุมาจาก อนุสัย นะเหตุมาจากอกุศลมูลที่ผลักดัน ให้มโนเนี่ยโน้มไปยังผืนนา เลวในส่วนอกุศล นะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า จังหวะที่ จิตจางคลาย นะและดับ จิตจางคลายและดับไปเนี่ย แล้วถ้าหยุดภาพตรงเนี้ย นะ หยุดภาพตรงนี้ไว้ ปุ๊บเนี่ย ถ้าเราหยุดภาพตรงนี้ นั่นคือ จิตดวงเดิมเนี่ยจบไปแล้ว สัตตานังก็ยังไม่เกาะ มโนดวงใหม่เพราะเรา สมมุติว่าหยุดมันได้ เท่ากับว่าณจุดเนี้ยณจุดเนี้ย นะ วิญญาณไม่มี นามรูปไม่มี รูปนาม หรือนามรูปไม่มี วิญญาณก็ไม่มีเพราะจางคายดับไปแล้ว ไม่มี ของใหม่ที่จะไปเกาะก็ยังไม่เกาะ ยังไม่เกาะณตรงเนี้ยไม่มีวิญญาณไม่มีนามรูป แต่ปัญหาคือ หยุดอยู่ตรงนี้ไม่ได้ นะ หน้าที่เราก็คือต้องพยายามเบื่อตรงนี้ เบื่อตรงนี้ เบื่อวงนี้ให้ได้จะเบื่อวงนี้ให้ได้เนี่ยต้องเบื่อให้ครบทุกตัว นะต้องเบื่ออะไร จะต้องเบื่อ รูป เบื่อเวทนาเบื่อสัญญาเบื่อสังขาร แล้วก็อย่าลืมว่า นะ ต้องเบื่อนี่ด้วย วิญญาณ นะต้องเบื่อวิญญาณด้วย ต้อง นิพพิทา นะ รูปเวทนาสัญญาสังขารนี้ก็ต้อง นิพพิทานะคือเบื่อหน่าย ต้องเบื่อให้ได้เบื่อ เบื่อนี่ไม่ใช่เกลียดนะไม่ใช่ไปเกลียดมัน แต่เบื่อเพราะอะไรเห็นเกิด ดับ เห็นเกิดดับก็คือ อริยสัจสี่ นะ นะ ดังนั้นการจะวางมันได้เนี่ย ต้องเบื่อ นะการจะเบื่อต้องสร้างเหตุเห็นเกิดดับ เห็นเกิดดับก็คืออริยสัจสี่สมุทัยกับนิโรธ นี่คือเหตุปัจจัยของการที่เบื่อ เมื่อเบื่อก็จะปล่อย เมื่อเบื่อก็จะปล่อย นี่คือเหตุปัจจัยของการที่จะปล่อยได้ ดังนั้นถ้ายังปล่อยไม่ได้ก็คือต้องกลับกลับไปเห็น การเกิดดับของ รูปเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณ จะเห็นได้ยังไงจะเห็นได้ก็ต้อง เอามาอยู่กับ เสาเขื่อนเสาหลัก ดึงกลับมา เอาจิตมาผูกไว้กับตรงนี้ นะ กาย เอาจิตมาผูกไว้กับกาย นะ เสาเขื่อนเสาหลักพันเอาไว้ นะอืม ดังนั้นเมื่อสร้างอารมณ์อันเดียว ที่สุดจิตเนี่ยต้องดับ จิตเนี่ยมันเป็นของเกิดดับยังไงมันก็ต้องดับ พอจะเกาะใหม่ก็เอามาเกาะกายไว้ จางคลายดับไป เอามาเกาะใหม่เกาะกายไว้ จางคลายดับไปเอามาเกาะกายไว้ หน้าที่ทำแค่นี้ อืม เมื่อเราสร้างเหตุปัจจัยเห็นการเกิดดับเรื่อยๆที่สุดการเบื่อต้องมีณวันหนึ่งณวันหนึ่งต้องเบื่อ เมื่อการเบื่อมีเดี๋ยวการปล่อยจะตามมา เนี่ยเหตุปัจจัย เมื่อการปล่อยตามมาอาล่ะทีนี้แหละ เราจะสามารถ หยุดอยู่ตรงนี้ได้ นะ จะสามารถหยุดอยู่ที่ อสังขตาธาตุ จะหยุดอยู่ในสภาพ สภาพตรงนี้ได้หยุดได้ หยุดเพราะอะไรหยุดเพราะว่ากุมารกุมารีไม่ไปเกาะมโนดวงใหม่ ไม่ไปเกาะเพราะอะไรเพราะว่าเบื่อเบื่อก็เลยละฉันทะ ละราคะละนันทิละตัณหาได้ ก็ละสี่ตัวนี้ได้ก็สามารถ หยุดอยู่ณ สภาพธรรมตรงนี้ นะ ซึ่งสภาพธรรมตรงนี้พระผู้มีพระภาคก็เรียกว่าอะไร นะ พระองค์ก็เรียก อชาตังอภูตัง อกตัง อสังขตัง นะ ไม่เกิดไม่เป็นไม่ถูกอะไรทำไม่ถูกอะไรปรุง นะ อัตถิ แปลว่ามี มันมีนะมันมีอยู่มีหรือมีอยู่ สิ่งนี้มีอยู่ ดังนั้นนี่ก็คือ เรียกว่าเรา รู้ รู้วิชาที่จะเข้าถึง อมตะ ความไม่ตาย วิชาเกิดขึ้นแล้วแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วนะ ซึ่งธรรมนี้เราไม่เคยได้ยินมาแต่ก่อน อวิชชาเป็นเครื่องกั้น ดังนั้นถ้าต้องการที่จะ ละวาง ฝั่งนี้นะ สังคตาธาตุ นะ ต้องปล่อย ต้องปล่อยวาง ก่อนปล่อยวางต้องเบื่อ ก่อนเบื่อ จะต้องสร้างอะไร นะ เห็นเกิดดับ ก่อนเห็นเกิดดับต้อง มีอารมณ์เดียว นั้นมีอารมณ์เดียว สังวรสำรวมอินทรีย์รู้ลมหายใจเข้าไว้ คือหนึ่ง พอสองปุ๊บจะเห็นเกิดดับ เห็นมากพอ จะเกิดสามเบื่อนิพพิทา นะนิพพิทามากพอจะโวสักขะ ปล่อยวางหรือสละลง นั้น การสร้างอารมณ์อันเดียวอยู่อารมณ์อันเดียวข้อหนึ่งก็คือ อยู่กับ ลมหายใจ หรือ กายของเรา กายคตาสติ นะ มีอารมณ์อันเดียว นะ ก็ ฝาก ข้อธรรมให้กับพวกเราไว้เท่านี้นะเพื่อให้เราได้ รู้ รหัสถอดรหัส นะความแก่เจ็บตายได้นะอืมนะ พระศาสดาก็ตรัสเป็นพระสูตรพระสูตรพระสูตรไปแล้วก็ดึง keyword มา รวบรวมสรุปให้ นะ เชื่อมโยงเรียงร้อยให้พวกเราได้เห็นนะ พระสูตรที่สอนการสร้างอารมณ์อันเดียวพระสูตรที่สอนในการเห็นเกิดดับ พระสูตรที่สอนนิพพิทาความเบื่อหน่ายพระสูตรที่สอนเรื่องการปล่อยวาง เพราะเหตุปัจจัยอะไร นะเมื่อปล่อยวางได้หมดนะ กุมารกุมารีก็เป็นอิสระ สัมมาวายามะความเพียรจริงๆก็ทำแค่นี้ นะทำเรื่อยๆแล้วจริงๆแล้วก็คืออยู่กับลมหายใจนี้ก็ครบหมดทุกอย่างละ นะ ก็ให้เราอยู่กับลมหายใจบ่อยๆระลึกได้จะเดินจะยืนจะนั่งจะนอนก็คอยนึกถึงลมหายใจนึกถึงลมหายใจ นะ อกุศลวิตกต่างๆก็จะหมดไป นะวิตกต่างๆ ก็จะค่อยๆหมดไปดับไปเพราะขณะที่อยู่กับลมเนี่ยไม่ไม่ได้คิดอะไร นะ ความคิดมันก็ไม่มีมันก็ดับ ถ้าคิดเรื่องอะไรเราก็รีบละรีบทิ้งรีบวาง ถ้าทำกิจการงานใดๆก็พยายามคิดแต่เรื่องที่เป็นกุศล นะ พอคิดแต่เรื่องที่เป็นกุศลมันก็ มีแต่ความสุข นะ การคิดเรื่องกุศลก็เป็นหนึ่งในวิธีดับอกุศลวิตกนะอย่างหนึ่ง นะก็คือมาคิดเรื่องกุศล นะ หรือคิดไม่ได้ก็ทิ้งไปเลย ละนันทิไปเลยอยู่กับลมหายใจแทน